ที่มาต้อนรับผมในวันนี้นะครับ ก็ไม่นึกว่าจะต้อนรับอะไรใหญ่โตนะครับ นึกว่าผมนึกว่าจะมาอัดเทปเฉยๆนะครับเนี่ย <laughs> มาโอ้เห็นต้อนรับใหญ่โตนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เสียสละเวลามีค่าของทุกคนนะครับได้มาต้อนรับนะครับ ในการบันทึกเทปครั้งนี้ผมก็ ยินดีนะครับ แล้วก็ตั้งใจนะครับที่ จะมาบันทึกนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อ จังหวัดบุรีรัมย์ของเราเราจะได้ ทำพิธีบวงสรวงนะครับของท่าน สมเด็จพระยอดฟ้าจุฬาโลก ซึ่งเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีนะครับ ซึ่งเป็นที่สักการะบูชาของพวกเรานะครับ ก็จะได้ เป็นแบบอย่างนะครับ แล้วก็จะได้ ต้นเพลงอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางท่านอาจารย์อนุรักษ์ที่ได้ประพันธ์เพลงนะครับ ซึ่งจะเป็นที่ เลื่องลือนะครับ แล้วก็จารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของชาวบุรีรัมย์ครับ ครับ ขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณท่านนะคะ แล้วในโอกาสของวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนกรกเดือนกันยายนนะคะ เราก็ได้รับความกรุณาจากท่านพยุงรักษ์ชาเรืองเดชนะคะ ในการสนับสนุนเสื้อนะคะ เพื่อเข้าร่วมพิธีบวงสรวงนะคะ ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณ